วันนี้มาดูเรื่องราวดราม่าที่น่ารักและแฝงไปด้วยความเอ็นดู เกี่ยวกับมิสแกรนด์มอนเตเนโกรให้ฟังนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณนาทาเลีย รัตมิลา มิสแกรนด์มอนเตเนโกร สองพันยี่สิบสี่ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในระหว่างการเก็บตัวประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยค่ะ ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ เธอได้แสดงความรู้สึกชื่นชมและประทับใจในประเทศไทยอย่างมากค่ะ เธอบอกว่าเธอรักประเทศไทย รักผู้คนที่เป็นมิตร และรักอาหารไทยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถูกถามถึงเมนูอาหารไทยที่ชื่นชอบที่สุด เธอได้ตอบด้วยความสดใสและมั่นใจว่า ซูชิค่ะ คำตอบของเธอกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ของแฟนนางงามชาวไทยทันทีค่ะ ทำให้เกิดเป็นดราม่าที่น่ารักและเต็มไปด้วยความเอ็นดู เพราะซูชิเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่อาหารไทยค่ะ หลังจากที่มิสแกรนด์มอนเตเนโกรตอบว่าชอบทานซูชิ ก็มีเสียงตอบรับหลากหลายแง่มุมตามมาค่ะ ความเห็นหนึ่งมองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ เพราะมีคนญี่ปุ่นหลายคนตั้งใจมาเมืองไทยเพื่อกินซูชิและซาชิมิโดยเฉพาะเลย ร้านซูชิแถวอโศกสุขุมวิทที่มีเจ้าของและเชฟเป็นคนญี่ปุ่นหลายร้าน คุณภาพและความสดของวัตถุดิบแทบไม่ต่างจากที่ญี่ปุ่น แต่ราคาน่ารักกว่ากันเยอะมาก หลายความคิดเห็นก็เป็นไปในเชิงหยอกล้อและเอ็นดูค่ะ มีคนแซวว่า สงสัยจะชอบซูชิหน้า Angry Bird แน่ ๆ เลย ซึ่งกลายเป็นมุกยอดฮิตที่มีคนเข้ามาขำและพูดถึงกันเยอะมาก บางคนถึงกับบอกว่ามาอ่านเม้นต์ซูชิ Angry Bird โดยเฉพาะเลยทีเดียว มีคนจินตนาการไปถึงบทสนทนาต่อว่า ชอบหน้าอะไรที่สุดคะ แล้วคำตอบก็คงจะเป็นชอบหน้าโดราเอมอนกับ Angry Bird ค่ะ ซึ่งซูชิ Angry Bird นี่แหละ ที่เป็นซูชิฟิวชั่นที่อาจจะมีขายแค่ในประเทศไทยเท่านั้น เป็นของไทยแท้ ๆ เลย หลายคนก็เชื่อมโยงไปถึงซูชิตลาดนัดที่เข้าถึงง่ายและเป็นที่นิยมอย่างมากในไทยค่ะ คอมเมนต์ทำนองว่า ซูชิคำละ ห้า บาท สิบ บาทชัวร์หรือสงสัยเดินตลาดนัดบ่อยแน่เลย ก็มีมาเรื่อยๆ บางคนก็บอกว่าซูชิตามตลาดนัดนี่แหละ ที่อร่อยถูกใจมาก ทั้งซูชิ ทั้งทาโกยากิในสไตล์ไทยๆ มันอร่อยถูกใจจริง ๆ นะ บางคนถึงกับบอกตัวเองไปกินซูชิแท้ ๆ ที่ญี่ปุ่น แล้วรู้สึกว่ารสชาติมันคาวอ่อนๆ แต่ซูชิตลาดนัดชิ้นละ ห้าถึงสิบ บาทนี่ กลับอร่อยกว่า ถูกจริตกว่าโดยเฉพาะหน้าไข่หวาน สาหร่ายเขียว หรือไข่กุ้ง ราดซอสหน่อยๆ คือดีมากเลย ประเด็นเรื่องความอร่อยของซูชิในไทยก็ถูกพูดถึงเยอะค่ะ มีความเห็นว่า แสดงว่าซูชิที่ไทยอร่อยกว่าที่ญี่ปุ่น ห้าห้าห้า หรือบางคนก็เล่าประสบการณ์ตรงว่า เพื่อนคนญี่ปุ่นเอง หรือคนสวีเดนที่เจอที่พม่า ก็ยังบอกว่าชอบมากินซูชิที่เมืองไทยเหมือนกัน เพราะซูชิไทยอร่อยกว่าต้นตำรับอีกนะ บางทีเชฟไทยทำอาหารญี่ปุ่นอร่อยกว่าด้วยซ้ำ ไม่แน่ว่าเธออาจจะหมายถึงซูชิที่ปรุงจากฝีมือคนไทยก็ได้ ถ้าตอบแบบนี้ก็รอดแล้ว ในขณะเดียวกัน ก็มีคนมองว่าเธออาจจะยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาดีพอ มีคอมเมนต์ว่าไม่ได้ทำการบ้านมาเลย หรือควรศึกษามาให้ดีก่อนนะคะ กรรมการอาจจะไม่เห็นด้วย บางคนก็มองว่าดูไม่จริงใจเท่าไหร่ หรือปลอมลากไปเลยก็มีค่ะ บางคนถึงกับบอกว่าถ้าเป็นตัวเองคงปัดตกเลย เพราะไม่น่าจะมีความรู้รอบตัวขนาดที่ไม่รู้ว่าซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่น แต่ก็มีมุมที่พยายามทำความเข้าใจเธอนะคะ มีคนตั้งสังเกตว่า พิธีกรอาจจะไม่ได้ถามเจาะจงว่าชอบอาหารไทยอะไร เขาอาจจะแค่ถามว่าชอบกินอะไร เธอก็ตอบสิ่งที่เธอชอบจริง ๆ ซึ่งก็ไม่ผิด บางทีเธออาจจะเพิ่งเคยกินซูชิครั้งแรกที่ไทย แล้วประทับใจก็ได้ และด้วยความที่ซูชิมีขายอยู่ทุกที่ในไทยจริง ๆ หาง่ายกว่ากล้วยแขกอีก ทุกซอย ทุกตลาดนัดมีหมดเลย จนเหมือนเป็นอาหารประจำชาติไปแล้วเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบกับกรณีอื่น ๆ ที่คล้ายกัน เช่น มีคนเล่าว่าเคยเจอเพื่อนนางงามเวียดนาม ตอบว่าตัวละครดิสนีย์ที่ชอบคือโดราเอมอน หรือบางคนก็ยกตัวอย่างลอดช่องสิงคโปร์ที่สิงคโปร์ไม่มีขายแต่มีที่ไทย หรือเครปญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีขายเหมือนกัน ถ้าตอบเครปญี่ปุ่นอาจจะดูดีกว่านี้อีกนะ หลายความคิดเห็นก็พยายามหาทางออกให้แบบขำๆนะคะ เช่น อาจจะหมายถึงชู่ฉี่หรือเปล่า สำเนียงเพี้ยน หรือน้องเขาจะพูดว่า ซอยจุไม่ครับ แต่ว่าไม่ชัด บางคนก็เดาไปถึงซูชิข้าวเหนียวมูน หรือข้าวเหนียวมะม่วงไปเลย สุดท้ายแล้วบรรยากาศโดยรวมก็เต็มไปด้วยความเอ็นดูและขบขันค่ะ มีคนบอกว่าญี่ปุ่นกำหมัดแล้ว ส่วนคนไทยเครียดจัด แต่ส่วนใหญ่ก็มองเป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่ทำให้บรรยากาศการประกวดมีสีสันขึ้นมาค่ะ
และตอนนี้มีประเด็นที่ว่ากชเบลโดดเด่น และมีโอกาสมงสูง มีคอมเมนต์จากแฟนนางงามที่มีต่อกชเบลตัวแทนประเทศไทยกันเพียบเลยนะคะ เริ่มต้นจากมุมมองที่ชื่นชม และยอมรับว่ากชเบลทำได้ดีมาก ดีเกินกว่าที่คาดไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าความเป็นควีนหรือนางพญายังไม่เด่นสัดเท่าไหร่ แต่ด้วยความสามารถด้านการเป็นสตาร์และยอดขายที่โดดเด่น การเข้าถึงท็อป ไฟว์ ก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะ ขณะที่อีกหลายเสียงก็มองต่างออกไป โดยบอกว่า Prince มง หรือไม่ก็เป็นกาน่า Prince ที่โดดเด่น อย่างไรก็ตามกระแสที่สนับสนุนตัวแทนไทยก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันค่ะ มีความเห็นว่ามงลงจบสวยงาม น้องมีการพัฒนาดีเลิศทุกด้าน และยังไงก็กชเบลค่ะ หลายคนรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยควรมงได้แล้ว อย่าหน้าบังให้มากนัก เพราะเราให้ประเทศอื่นมาหลายปีแล้ว ปีนี้ถ้าได้ก็ไม่น่าเกลียดเลย ดีกว่าทุกปีที่เคยส่งมาด้วยซ้ำ และด้วยความที่เป็นคนไทยก็พูดจากใจเลยว่า ยังไงก็ต้องเชียร์คนไทยเพราะกชเบลทำถึงที่สุดแล้ว คนอื่นก็เก่ง แต่ใจก็ยังเชียร์คนไทยค่ะ ในขณะที่บางส่วนยังรู้สึกว่ายังค่ะ หรืออาจจะยังนะ มีคนมองว่าส่วนตัวยังไม่ให้มงคาบ้าน และอยากให้น้องแสดงออกมาให้เห็นหน่อยว่าเหนือกว่าคนอื่นจริง ๆ เพราะปีนี้คนสวยๆเยอะมาก การเข้า top ห้า ก็ถือว่าพอลุ้นได้แล้ว ถ้ามองย้อนหลังไปคือดีจริง ๆ อย่างน้อยๆ ก็ควรติด top ห้า แต่ก็มีคนที่เชื่อมั่นว่าเบลมงได้แน่นอน ศักยภาพเต็มเปี่ยม หรือให้ถึง top สาม จับมือเลยทีเดียว ประเด็นเรื่องอคติก็ถูกหยิบยกขึ้นมาค่ะ มีคนตั้งคำถามว่า ถ้ามงจะลงแล้วมันผิดตรงไหน ในเมื่อน้องทำเต็มที่ทุกการแข่งขัน ถ้าลดอคติลงบ้างชีวิตอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ พร้อมกับวิเคราะห์คู่แข่งอย่างฟิลิปปินส์ว่าสวยและเก่ง แต่คอไม่สวยเท่าเรา ถ้าตอบคำถามดีก็มีสิทธิ์ได้มงเหมือนกัน มีบางความเห็นที่สะดุดกับคำว่าสมพระเกียรติ และมองว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะเห็นว่าหลายประเทศสวยเลิศกว่าหลายคน แต่ก็มีเสียงชื่นชมว่ากชเบลก็งดงามมากเช่นกัน และมองว่าถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่ไทยควรมง มุมมองที่ละเอียดขึ้นมาหน่อยก็มีค่ะ เช่นมีคนยอมรับว่ากชเบลกระตือรือร้นและตั้งใจทำงานมาก แต่สำหรับเขายังไม่สุดพอที่จะให้ตำแหน่ง queen ให้ top สิบ อย่างโอเค ส่วนตัวปีนี้มองไปที่ปินส์ เวเนซุเอลา และกานาที่ลุคเด่นๆเลย บางคนก็ชี้ไปที่จุดด้อยเรื่องสรีระว่าเอวยาวขาสั้นทำให้เวลาเดินเทียบกับคนอื่นแล้วดูไม่สง่าเท่าที่ควร ขณะที่บางคนก็บอกว่าเวเนซุเอลาสวยเกินไป หรือถึงขั้นมองว่าไทยอาจจะไม่ติด top ห้า ด้วยซ้ำ เพราะกาน่ามีโอกาสมากกว่า และคนอื่นก็สวยกว่า เหมาะสมกว่าเยอะ เช่นเช็กรีพับลิกก็สวยเด็ดเลย แต่ก็มีเสียงยืนยันว่าที่เบลสวยและเก่งมากจริง ๆ แม้บางคนจะรู้สึกว่าขาดความเป็น queen ไปบ้างก็ตาม สำหรับแนวทางการคว้ามง มีผู้แนะนำว่าถ้าจะให้ได้มงจริง ๆ ต้องซ้อม speech ให้ดี และถ้าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงพอ ก็ควรใช้ล่ามเหมือนที่เชนิสเคยทำแล้วก็ได้มงมาแล้วก็ได้ เสียงเชียร์จากประเทศอื่น ๆ ก็มีเข้ามาค่ะ มีคนบอกว่าปีนี้ขอเวเนซุเอลาหรือกานา แต่ก็มีคนย้ำว่าถ้าจะให้มงลงไทยจริง ๆ ต้องไม่ค้านสายตาและมีจุดตำหนิน้อยที่สุด อย่าให้ใครว่าได้ ในขณะที่อีกฝั่งก็บอกว่ามงค่ะ โดยมองที่ความพยายามของน้องเป็นหลัก ส่วนตัวมองว่าเข้า top ห้า ได้แน่นอน แต่ถ้าจะให้เป็นธรรมจริง ๆ ก็อาจจะให้แค่ top สิบ เพราะต้องมองในมุมที่ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของเวที กราฟของคนอื่นๆ เขาก็ทำได้ดีเหมือนกัน ประเด็นเรื่องภาษาเป็นจุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยค่ะ มีคนมองว่ารอยรั่วเดียวของเบลคือภาษา ถ้าปิดจุดนี้ได้คือมีสิทธิ์ถึงมงแน่นอน แต่บางคนก็มองว่ากำแพงภาษานี่แหละที่เป็นอุปสรรค เพราะคนที่มงต้องใช้ภาษาอังกฤษในระดับที่ดีเพื่อปฏิบัติภารกิจทั่วโลก ในทางกลับกันก็มีคนแย้งว่าทำไมคนที่บอกว่าเบลไม่มงเพราะภาษา แต่กับตัวเต็งประเทศอื่นที่ภาษาไม่ได้เหมือนกัน กลับจะให้มงได้ พอเป็นคนไทยที่ทำดีมาตลอดกลับถูกด้อยค่า หลายความเห็นแสดงจุดยืนชัดเจนว่าคนไทยเชียร์คนไทยค่ะ และเชื่อว่าพลังใจจากคนในชาติก็จะช่วยให้น้องใจฟูได้เหมือนกัน แม้จะรู้ว่ายากแต่ก็ยังทุ่มเทเชียร์ต่อไป แต่ก็มีบางส่วนที่บอกว่าน้องสวย แต่เชื่อว่าไม่มงแน่นอน เพราะถ้าเทียบกับประเทศอื่นแล้วมีคนที่สวยและเหมาะสมกว่ามาก บ้างก็ให้แค่ท็อป สิบ เพราะออร่ามงใหญ่ยังไม่ได้ หรือมองว่าน้องยังเก้งก้าง ผอมไป และเวลาพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เลย เนื้อหาก็สู้ต่างชาติไม่ได้ สุดท้ายแล้ว หลายคนก็มองว่ามันขึ้นอยู่กับบอสณวัฒน์แล้ว ว่าจะเลือกอะไรระหว่างยอดขายกับความเป็นนางพญา แต่ก็ยังเชื่อมั่นในความทุ่มเทของน้อง ที่ไม่เคยเห็นใครทำได้เท่านี้มาก่อนเลย และเพื่อนๆนางงามกว่า สิบห้า ประเทศ ก็ยังเลือกให้น้องมงเลย ความสามารถเยอะมากจริงๆ เหลือแค่รอรุ้นวันตัดสินเท่านั้นค่ะ